สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง กะโป๋ Channel มี พืชสมุนไพรชนิดหนึ่งซึ่งมีสรรพคุณทางยาในการ รักษาโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง นะครับ โรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้ดีที่สุดนะครับพี่น้อง อ่า เป็นพืชสมุนไพรที่เกิดอยู่เฉพาะหม่องเฉพาะบ่อน นะครับเพิ่นเอิ้นว่า ต้นขาเปีย บางภาษาบางหม่องเพิ่นเอิ้นต้นกระดูกกบ นะครับ บางเขตก็เอิ้นต้นโคคานขาว นะครับพี่น้อง ส่วนที่ใช้ประโยชน์ทางยาก็คือ ลำต้น หรือกิ่ง นะครับเพราะว่าเราเป็นไม้พุ่มรอเลื้อย สิพาพี่น้องไปเบิ่งใบของเรา นะครับพี่น้อง ตามเลยครับผม นี่ครับพี่น้องลักษณะใบ ลักษณะใบของ ต้นขาเปีย หรือต้นกระดูกกบหรือต้นโคคานขาว รูปใบเป็นแบบรูปรีไข่ปลายแหลมพี่น้องแล้วก็โค่นตอบ ยอดอ่อน ก้านใบ นะครับมีขนปกคลุม ท้องใบเป็นแบบไผ่เงินนะครับพี่น้องมีขนปกคลุมสีขาวๆลักษณะดอกเป็นดอกออกดอกเป็นช่อพี่น้อง เป็นดอกเป็นช่อเล็กๆนะครับ ที่ให้พี่น้องเบิ้ง เบิ้งผลของเรา นะครับไปเบิ้งผลพี่น้อง ผลของต้นขาเปียเป็นแบบนี้นะพี่น้องเด้อ นะครับออกดอกเป็นกลุ่มเป็นช่อแล้วก็ ผลเราก็เป็นช่อ เป็นลักษณะแบบนี้ออกผลเป็นกลุ่ม ผลของเราเป็นกระเปาะ สีนี่แหละพี่น้อง ผลอ่อนสีออกเขียวอ่อนนะครับแก่มากอะออกสีขาวๆ อยู่ในอยู่ในอยู่ในกระเป๋านี่ที่มีหนึ่งเมล็ดเพื่อการขยายพันธุ์ เป็นสมุนไพรหายากพี่น้อง นะครับ โค่นของต้น ต้นขาเปียเป็นแบบนี้พี่น้อง ลักษณะโค่นใหญ่ของเราเป็นแบบนี้นะครับ ลำต้นเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีหล่อง เป็นไม้ที่มีมีใจอยู่กลางเป็นฟอฟอเป็นช่องอากาศพี่น้อง สีนี่ พี่น้องที่ตัดเอา ตัดเอากิ่งได้จะจะโซนเงา พอเราเกิดอ่าเราเกิด เป็นไม้ไม้พุ่มล่อเลื่อย นะครับนี่ ลักษณะก็เป็นพุ่มเผาขึ้นไปทั้งบุญละ สิมีหนามถูๆ สรรพคุณทางยานะครับพี่น้องเว้าเรียกสรรพคุณทางยาเลย แก้ อัมพฤกษ์อัมพาตแก้กล้ามเนื้ออ่อนแรง นะครับโดยการต้มดื่มตัดเอาท่อน ผ้าตากแห้งแล้วต้มดื่มอาจจะเข้ากับสมุนไพรชนิดอื่นเช่น ต้นเถาวัลย์เปรียง ต้นเถาวัลย์เปรียง เถาเอ็นอ่อนนั่นสินะครับ บางตำรับเพิ่นเขาเจ้า ไป ใช้เป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงร่างกายนะครับก็ได้คือกันพี่น้องเพราะว่าสรรพคุณทางยาเราหลายแนวอยู่ ประมาณนี้ครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่งขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อกดกระดิ่งนำเพื่อ พี่น้องที่บ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ลาพี่ลาน้องสำนีเจอกันคลิปหน้า กะโป๋ Channel ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง